ให้ทุกคนได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งผอ.โรงเรียนเราก็คือมิสเตอร์เคนโกกาโตรันนะคะ
少しだけ。
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ みんな、柳川高校の一日を過ごしてもらってますけど、楽しんでますでしょうか？
จากที่เรามาอยู่ในโรงเรียนตอนนี้วันนี้ทั้งวันสนุกไหม สนุกพยักหน้าไม่สนุกส่ายหน้า
<laughs>
さっき日本語の授業を受けてくれたってちょっと聞きました。
เมื่อกี้ได้ยินมาว่าเราได้เข้าเรียนคลาสเรียนภาษาญี่ปุ่นกับคุณครูมาด้วย
日本語の先生がみんなすごく元気がいいって言ってました。
คุณครูบอกว่าพวกเราแบบ enjoy แล้วก็กระปรี้กระเปร่าในคาบมากๆเลย
ね、本当あとちょっとしかないので、引き続き楽しんでいってください。
ก็ต่อไปนี้ก็ต่อจากนี้ก็สนุกให้เหมือนกับที่ผ่านมาด้วยนะคะอะไรประมาณนี้
はい、よろしくお願いします。ขอบคุณครับ
โอเคค่ะพอเรารู้จักกับผอ.แล้วนะคะ เราก็จะมารู้จักกับโรงเรียนบ้างนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องพูดเลยก็คือแผนกโรงเรียนนะคะ ที่นี่มีทั้งหมด 5 แผนกด้วยกันนะคะ แผนกแรกเป็นอะไรคะซูชิ
โอเคค่ะ แผนกแรกนะคะก็คือแผนกมีตัวย่อว่า T นะคะ หรือว่า Special Course ก็จะเป็นคล้ายๆกับแผนกพิเศษบ้าของประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนพิเศษของที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็จะสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ
ก็จะสอนเกี่ยวกับวิทย์คณิตอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะเข้มงวดมากกว่าหลักสูตรพื้นฐานทั่วไปเนาะเพื่อที่จะแบบว่าให้นักเรียนเข้าสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กห้องเรียนเก่งเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นgeneral course นะคะ หรือว่าแผนกปกติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นแผนกธรรมดาของโรงเรียนนะคะ เป็นเบสใช่ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น Microsoft Course นะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับพวกโปรแกรม แล้วก็เรื่องการใช้ Microsoft นะคะ แผนกนี้ ถัดไปนะคะก็จะเป็นแผนก Business ค่ะ แผนกนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับพวกบัญชีพาณิชย์นะคะ แล้วก็การคำนวณเลขต่างๆนะคะ ในคอร์สค่ะ ส่วนแผนกสุดท้ายก็คือแผนกที่พวกหนูอยู่กันนะคะ ก็คือแผนกนานาชาติค่ะ แผนกนี้ก็จะมีทั้งนักเรียนต่างชาติ แล้วก็นักเรียนญี่ปุ่นในห้องค่ะ ซึ่งนักเรียนต่างชาตินะคะ ก็จะได้เรียนในชั้นเรียนภาษาญี่ปุ่นกับคุณครูญี่ปุ่นนะคะ ส่วนนักเรียนที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศได้แบบพวกอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือแคนาดาค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมชมรมของโรงเรียนที่นี่นะคะ ซึ่งมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าหนูก็จะยกตัวอย่างแค่บางชมรมนะคะ ชมรมหลักๆของคนญี่ปุ่นที่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นชมรมเบสบอลวอลเลย์บอลเทนนิสที่นี่ก็คือดังมากเลยค่ะ แล้วก็มีบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็เคนโดอย่างที่ทุกคนเคยไปเล่นมาเนาะนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ แล้วก็มีดนตรีมีต่างๆนะคะ ส่วนพวกเราก็ได้มีการเข้าชมรมกันด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะส่วนพี่ก็จะเข้าเลโอคลับอะไรประมาณนะคะ ก็เป็นแนวแบบ
จิตอาสา
จิตอาสาประมาณนั้นนะคะ
ต่อไปนะคะจะเกี่ยวกับเครื่องแบบของโรงเรียนเราพี่ว่าน้องๆน่าจะเห็นมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าจะมาพูดกันอีกรอบนึงนะก็คือมันจะมีอยู่ประมาณ4แบบง่ายๆนะก็คือใส่เนคไทก็ได้หรือจะใส่โบก็ได้เห็นไหมในรูปสีชมพูใช่มันจะเป็นโบแล้วก็อีกอันนึงก็คือคาร์ดิแกนหรือสูทแล้วก็จะเป็นเวสแบบว่าสีขาวหรือสีน้ำเงินก็ได้แล้วผู้หญิงก็คือจะใส่กระโปรงหรือกางเกงก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลย
ใช่
ต่อไปก็จะเกี่ยวกับพวกกิจกรรม ซึ่งพี่ก็ยกตัวอย่างมาจากห้องพวกพี่ประมาณ 4-5 อันประมาณนี้แหละ อันแรกเลยก็คือกีฬาสี ใช่ <laughs> รอบที่ผ่านมาพวกพี่อยู่สีฟ้ากันก็คือสนุกมาก ปกติแล้วเวลาที่ไทยอ่ะทุกคนจะไม่สามารถที่จะเล่นกีฬาได้คือจะต้องแบบเป็นตัวแทนกีฬาไปใช่ไหม แต่อยู่ที่เนี่ยทุกคนต้องเล่นทุกกีฬาแบบต้องเล่นสักหนึ่งอย่างอ่ะเป็นกีฬาที่เราต้องไปแข่งอะไรประมาณนี้ ใช่
แคมป์สำหรับคนที่อยู่แผนกต่างชาติก็จะมีแคมป์ภาษาอังกฤษ ซึ่ง ก็จะมีวันที่เราได้ไปที่กรีนแลนด์เพื่อที่จะไปเข้าแคมป์นี้กัน ซึ่ง เราจะไปประมาณ2วัน1คืน
แต่น้องก็ได้ไป
ใช่ แล้วก็จะได้นอนที่นั่นนอนค้างที่นั่น แล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็จะพูดภาษาอังกฤษ ส่วนเราก็จะพูดทั้งอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นใช้แซมๆกันไป แล้วก็มีพูด speech เกี่ยวกับเรื่องราวที่ครูกำหนดหัวข้อไว้อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น day trip นะคะ อันนี้ก็คือไปทัศนศึกษาข้างนอกออกกำลังกายกันเลย ใช่ วันนั้นพวกพี่ก็ได้ไปแบบปีนป่ายเป็นลิงอยู่ ก็คือไปปีนเขาอะไรอย่างนี้ ก็คือสนุกมาก เหงื่อแตกมากนะคะ อันนี้สนุกอย่างเดียว ไม่มีเรียนเลย แนะนำ <laughs> ว่าทุกคนต้องไป
ต่อไปก็จะเป็น งานบุญกะไซหรือว่างาน Culture Festival ก็จะมีแบบทุกห้องก็จะจัดกันแล้วแต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยจะแสดงเวทีหรือว่า ทำกิจกรรมในห้องเรียนอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นห้องพวกพี่ก็จะเปิด เขาวงกต
พี่ชิง
หรือว่าคล้ายๆแล้วก็แซมแซมไปด้วยกับบ้านผีสิงประมาณนั้นให้นักเรียนห้องอื่นเนี่ยได้เข้ามาเล่นห้องเราได้ใช่
แล้วก็สุดท้ายเลย อันนี้ทุกคนน่าอยากจะรู้มากคือเรื่องปากท้องนะคะ อาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็นหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ ก็คือมีข้าวให้เติมได้ไม่อั้นซุปก็เติมได้ไม่อั้นแต่ว่ากลับได้รอบเดียวนะคะ แล้วก็ หน้าตาให้พิจารณากันเองนะคะ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นเนาะ อร่อยอยู่บ้างนะคะ ใช่ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับแนะนำโรงเรียนของเราในวันนี้ค่ะ